ลมมาแฮงแท้เนาะมื้อนี้ ลมแรงมากเลย ว่าจะเดินเข้าป่าสักหน่อย เดี๋ยวจะเดินไปหน้าบ้านนู้นไปเก็บผักอีกแล้ว ลมแรงนะวันนี้ ช่วงนี้มันก็แรงทุกวันนั่นแหละ ดูสิ ดูต้นไม้สิ อยู่ตรงโน้น ดูสิ นู่นๆๆ มันสิหักอะนะพี่น้อง มันเอ็นมันโหนนเบิด แต่ว่าก็ต้องเข้า เพราะว่าอยากเข้า ก็จะระวังเอา แล่นหนีเอา <laughs> ต้องรีบเดินนะตัว รีบเดิน ไปตรงไหนเนาะ ตรงโน้นน่ะ ตรงนั้นมันขึ้นเยอะ ฝั่งนี้มันก็จะสวยหน่อยนะ นี่ เดินไปคุยไป ลมมันแฮงพี่น้อง สิย่างไปทางไหน โอ้ โอ้ ตรงนู้นก็อันตราย จะเดินไปตรงไหนดีวะ เดินตามถนนเลยก็ไม่อยากให้มันเซ็นเซอร์มันดัง โอ้ โอ้ ถอดออกแล้ว ลืม ถอดไอ้เซ็นเซอร์แล้ว เดินได้ ไม่อยากรบกวนสัตว์ในบ้านนะเนาะ มันได้ยินเสียงปิ้งปองปิ้งปอง เห็นไหมเนี่ย เราปักไว้ตรงนี้ดำๆ เมื่อวานนี้ไปเก็บผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่เห็นบ่ กำลังเกิดกะหลาย แต่ว่าเราคั้นส้มไว้แล้วสองกระปุก พอแล้ว สิกินบ่ทัน กับปล่อยให้มันยาวก่อนเนาะ ปล่อยให้มันโตก่อน เพราะฉะนั้นก็ แต่ผักอันนี้นะกินทุกวัน กระเทียมป่านะ เอาไปใส่ผัดใส่อ่อมกินเช้ากลางวันเย็นเนาะ เรากินข้าวสามมื้อ เราก็ต้องกินทุกมื้อนะ มันมีผัก มันขอให้มีผักอะนะ เอาไปอ่อมไปแกงก็ได้ มันหวาน มันอร่อยดีพี่น้อง ผักธรรมชาติ แต่วันนี้น่าจะกินน้ำพริกนะ จะเอาไปลวก ลวกกินกับน้ำพริก กินกับป่นนะ นี่เห็นบ่นี่ งามอยู่ตัวนี้ เห็นบ่ แต่ออกมาดูไอ้นั่นด้วย โอ้ นี่กำลังเกิดอีหลีนี่ เห็นบ่ นี่ ยอดเขียงนะพี่น้อง ยอดเขียงนี่ เห็นบ่ ยอดเขียงเล็กนี่ เห็นบ่ แตกยอดออกแล้ว มันเบื่อ มันแซงอยู่ในบ้านพี่น้อง ก็ต้องเดิน เดินออกมามั่ง ให้หมาออกมานั่ง ปล่อยหมาออกมา ถ้ามันนั่งรออยู่ตรงโน้น นี่เห็นบ่ นี่มันก็งามตัวเนี่ย โอ้ งามงาม หน้าบ้านเนี่ยมันจะสวยอยู่ มันอ้วนอยู่นะ แต่หลังบ้านโน้นมัน ต้นคือจ่อยเถอะเหรอ นี่ต้นนี่อ้วนอยู่นี่ เอาไปเอาอันนั้นกิน มันสวยอยู่แถวนี้นี่ แถวหน้าบ้านเรานี่ พุ้นนะ ช่วงนี้ก็สิเป็นอัน เก็บผักป่าแหน่ สนุกเก็บผักป่า เก็บผักก็กิน เห็นนะ สนุกเก็บผักป่า ฤดูกาลผักป่าเด้ อีกหน่อยก็มีเห็ดนะพี่น้อง วันนี้ก็กินผักป่าไปก่อน <coughs> เกิดตามธรรมชาติ เนี่ยมันมีก็ต้องกินจ้ะ ของมันแซ่บ พุ้นน่ะ ลมแฮงแฮง เออ ลมแรงมากเลย ขึ้นนำไม้เจ้าของนี่แหล้ว อะไร ข้อยตัดไม้ปีกายนี่ ไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บมัน ยังไม่ได้เก็บให้เป็นระเบียบอะนะ ละเกะละกะอยู่เต็มเลยว่ะ งานมันเยอะ หนาวก็หนาวอยู่ได้อยู่นี่ ก่อสร้างอีหยัง รถไอ้นั่นจี๊ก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 อยู่เนี่ย รถก่อสร้างขนหินขนปูนเขานะ เอา หนาว โอ้ย หนาว หนาวหนาวก็ออกมาคือเก่า เออ จะเดินไปตรงสวนผลไม้มันจะลมแรงไหม มันสิเสี่ยงบ่นะ ไปดีไหม นี่เห็นบ่ ต้นไอ้นี่ก็หลายนี่ ต้นผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งอะนะ โอ้ย นี่ เออ เห็นไหม เยอะเลยนี่ เห็นไหม งามอยู่หม่องนี่ เห็นไหม สวยนี่ เห็นไหม กระเทียมป่าสวยๆ นี่เห็นไหม นั่น ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ส้มอยู่หน้าบ้านนี่เห็นไหม นะ ต้นเขาใหญ่คือหยังนี่ หนาว บ่มีแดดมีเดือดดอก มีก็บ่ประทังหนาวพี่น้อง หนาว ออกมาทั้งหนาวๆ นี่แหละ จะเอาไปลวกกินกับน้ำพริก กินกับป่น ป่นปลาทูนะพี่น้อง มื้อแลง เออเนาะ หวานดีตัวพี่น้อง หวาน มื้ออื่นก็สิป่นอีกซะบ่ ป่นนำป่นนี่โลดละ มันมีกับผักกับป่นนะ ก็เลยต้องป่น เออ วันหลังไป เมื่อวานทำผักดองไปได้ ไอ้กระเทียมป่าเนี่ยสามกระปุก แน่นๆ เลยนะ กระปุกใหญ่เลย แล้วก็อะไรล่ะ อันอีหยังเนาะ หยังวะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งได้สองกระปุกใหญ่ โอ้น่ะ กินคนเดียวจะกินหมดไหมล่ะ มันต้องกินเช้ากลางวันเย็นนะเนาะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน แล้วก็เข้าตู้เย็นอยู่ แต่ว่ามันก็เปรี้ยวอยู่ดีใช่ไหมล่ะ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องกินป่น 2 วันซ้อนแล้วเนี่ย <laughs> จะกินเป็นมื้อเย็นเอา ตอนเช้ากินอย่างอื่น ตอนเย็นกินป่นอีก กินเพื่อที่จะได้กินกระส้มผักอะนะ ได้กินกับผักกับหญ้าตัว แล้วก็เอาไอ้ฟันสิงโตน่ะไปลวกกินด้วย ขมๆ อร่อย นี่ว้าย นี่เห็นบ่ ต้นไอ้นี่ ต้นเขียง พูดคนเดียวอยู่นี่แหละ บ้านคนเดียวก็พูดคนเดียว ประเทศไทยมีหยังกินนอยามนี่นอ โอ้ โอ้ย กระเทียม หัวขึ้นมาหนัง หัวอย่าถอดขึ้นมาแม่ อย่าถอดหัวขึ้นมาเลย เพราะมันกระสือ เอาไว้ให้เกิดปีหน้าตัว เอาไว้เกิดให้เขากินแน่ปีหน้านะ มันก็สวยงามเด้ โอ้ย ถ้าใบไม้ปกมันน่ะนะ ปกคลุมมันเนอะ มันก็จะอ่อนๆ สีสวย คือหน่อนางดินนี่แหละ คือหน่อไม้นี่นะ เหมือนหน่อนางดินนะ ยังเปิดแฮงงาม โอ้ย เสียงต้นไม้ฮ้องอีอีอีอยู่นะ อวบดีเด้ ถ้ามันอยู่ใต้ใบไม้น่ะมันงาม เห็นบ่ อ้วรั่วดี แล้วสิแกงหน่อไม้บ่ ฮะ แกงหน่อไม้ซะบ่ หาแต่แนวกินคือว่า